หันไปทางนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ เบิ่งบ้านยายลี่ตะเว้นเพิ่นก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วจ้า กำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว ทงอยู่หน้าจ้ะ บ้านยายลี่อยู่ทงอยู่หน้า ก็สิประมาณนี่แหละจ้า เลาะเบิงเลาะเบิง ดูดูดู งามจ้า ตะเว้นเพิ่นก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วจ้า กำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว ยามแลงยามแลง ว่าอยู่ทงอยู่ท่าเป็นแบบได้สภาพอากาศ ตอนนี้จ้า อัญญลีจ้ะ ท้องฟ้าสวยงาม ยามแลงยามแลง ว่าอยู่ทงอยู่ท่าเป็นแบบได้สภาพอากาศ ตอนทงอยู่หน้าจ้ะ บ้านยายลี่อยู่ทงอยู่หน้า ก็สิประมาณนี่แหละจ้า เลาะเบิงเลาะเบิง ดูเมฆก่อน อ่าภาพ ภาพบรรยายจ้าภาพบรรยายจ้า ให้ภาพบรรยายจ้า ให้สภาพอากาศบรรยายนะคะ สภาพอากาศบรรยายเพื่อน อีหลีบ่มีคำบรรยายก็ให้ภาพบรรยายจ้าเพื่อนๆ มีแนวให้เบิ่งก็มีตั้งแต่ท้องฟ้า เวิงว้างนี่แหละจ้าให้เพื่อนๆเบิ่งจ้า หันหน้าหันหลังหันลี่หันขวาง หันไปทางนั้นโอ้ยถ่ายอัน ถ่ายสภาพอากาศถ่ายท้องฟ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยายลีว่ามันงามมีแนวให้เบิ่งก็มีตั้งแต่ท้องฟ้า เวิงว้างนี่แหละจ้าให้เพื่อนๆเบิ่งจ้า ทงอยู่หน้าจ้ะ บ้านยายลีอยู่ทงอยู่หน้า ก็สิประมาณนี่แหละจ้า เลาะเบิงเลาะเบิง ยายลีว่าเพิ่นสวยงามก็เลย อยากให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำจ้า ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำจ้า ดูเมฆก่อน โอ้ยถ่ายอัน ถ่ายสภาพอากาศถ่ายท้องฟ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยายลีว่ามันงามทงอยู่หน้าจ้ะ บ้านยายลีอยู่ทงอยู่หน้า ก็สิประมาณนี่แหละจ้า เลาะเบิงเลาะเบิง งามจ้า อืม ดูดูดู จ้า ยามแลงบ้านยายลีจ้าอยู่ทุ่ง ยายลีว่าเพิ่นสวยงามก็เลย อยากให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำจ้า ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำจ้า ของเบิ่ง ถ่ายภาพบรรยากาศตอนเย็นๆให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ จ้า ยามแลงบ้านยายลีจ้าอยู่ทุ่ง อืม ดูดูดู หันไปทางนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งจ้ะ เบิ่งบ้านยายลี หันหน้าหันหลังหันลี่หันขวาง หันไปทางนั้น ของเบิ่ง ถ่ายภาพบรรยากาศตอนเย็นๆให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามจ้า โอ้ยถ่ายอัน ถ่ายสภาพอากาศถ่ายท้องฟ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยายลี่ว่ามันงาม จ้ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเลาะเบิ่งจ้า ยามแลงยามแลง ว่าอยู่ทงอยู่ท่าเป็นแบบได้สภาพอากาศ ตอนนี้ หันไปทางนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งจ้า เบิ่งบ้านยายลี่จ้า ยามแลงบ้านยายลี่จ้าอยู่ทง งามจ้า ยามแลงยามแลง ว่าอยู่ทงอยู่ท่าเป็นแบบได้สภาพอากาศ ตอนนี้ จ้า ยามแลงบ้านยายลี่จ้าอยู่ทง ให้สภาพอากาศบรรยายนะคะ สภาพอากาศบรรยาย ให้สภาพอากาศบรรยายนะคะ สภาพอากาศบรรยาย ยายลี่ว่าเพิ่นสวยงามก็เลย อยากให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำจ้า ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนเบิ่งนำจ้า ยายลี่ว่างามจ้า ดูแม่ก่อน เอจ้ะ เบิ่งบ้านยายลี่ตอนนี้ ยามแลงจ้า ยายลี่ว่างามจ้า